วันนี้พี่กุ้งอยู่บ้านค่ะ หลังจากที่ขายอาหารออนไลน์เสร็จแล้ว พี่กุ้งก็มาทำอินดีมนะคะ อยู่บ้านนะคะ ได้ดูแลลูก ดูแลบ้านนะคะทำอาหารให้ทุกคนในครอบครัวได้รับประทานนะคะ แล้วก็ พี่กุ้งไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกเลยนะคะ แต่พี่กุ้งใช้มือถือเครื่องเดียวในการหาเงินอีกหนึ่งกระเป๋าค่ะ พี่กุ้งทำอินดีมของคุณก้องอัครนิติพล เจ้าของพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านนี่แหละค่ะนะคะทำให้ตัวพี่กุ้งอ่ะมีรายได้กับธุรกิจนี้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะ เราเรียนรู้ทางมือถือนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหางานนะคะ ที่อยากทำคู่กับงานประจำของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะคะ หรือคนผู้สูงวัย คนที่เกษียณจากงานนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้ไปทำงานข้างนอก หรือคนทำงานข้างนอกก็สามารถที่จะ ทำอินดีมควบคู่ไปได้นะคะ ทักมาค่ะ เรามีทีมงานที่จะจับมือทำนะคะ